คำสอนของพระพุทธเจ้าปรัชญาแห่งการดับทุกข์และความสุขมีมากมาย แต่หลักๆสามารถสรุปเป็นแนวทางสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ เป็นหลักคำสอนสำคัญที่อธิบายถึงสาเหตุของความทุกข์และหนทางดับทุกข์ หนึ่ง ทุกข์ความทุกข์ทั้งปวงในชีวิตเช่นการเกิดแก่เจ็บ ตาย สอง สมุทัย สาเหตุของทุกข์มาจากตัณหา ความอยาก สาม นิโรธ การดับทุกข์คือการละตัณหา สี่ มรรค หนทางสู่ความดับทุกข์คือมรรค แปด สอง มรรคแปด หนทางสู่การดับทุกข์ เป็นแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์แบ่งเป็นสามหมวด ได้แก่ ศีล ความประพฤติดีงาม สัมมาวาจา พูดดี สัมมากัมมันตะ ทำดี สัมมาอาชีวะ ประกอบอาชีพสุจริต สมาธิ ความตั้งมั่นของจิตใจ สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ มีสติรู้ตัว สัมมาสมาธิ จิตแน่วแน่ ปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริง สัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ คิดดี สาม กรรมและผลของกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมเป็นตัวกำหนดชีวิต กฎแห่งกรรม ผลของกรรมส่งผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สี่ อนัตตา ไม่มีตัวตนถาวร ทุกสิ่งไม่มีตัวตนที่แท้จริงเป็นเพียงการรวมกันของรูป กาย และนาม จิต การยึดติดในตัวตนทำให้เกิดทุกข์ ห้า พรหมวิหารสี่ ธรรมสำหรับอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นสุข หนึ่ง เมตตาความรักและปรารถนาดี สอง กรุณาความสงสารอยากช่วยเหลือ สาม มุทิตายินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สี่ อุเบกขาวางใจเป็นกลางไม่ยึดติด คำสอนของพระพุทธเจ้ามิใช่เพียงแนวคิดทางศาสนา แต่เป็นหลักการดำเนินชีวิตที่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกยุคสมัย โดยเฉพาะในสังคมที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความกดดัน และการแข่งขัน ผู้คนมากมายแสวงหาความสุข แต่กลับพบกับความทุกข์ ความกังวล และปัญหาต่างๆ ซึ่งแท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความสุขและความทุกข์ล้วนเกิดจากจิตของเราเอง หากเข้าใจและปฏิบัติตามคำสอนอย่างถูกต้อง ชีวิตก็จะพบกับความสงบสุขอย่างแท้จริง หนึ่ง อริยสัจสี่ ความจริงของชีวิตที่ไม่อาจปฏิเสธ อริยสัจสี่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นความจริงที่อธิบายถึงสาเหตุของทุกข์ และวิธีการดับทุกข์ ซึ่งสามารถนำมาใช้ได้กับทุกคนในทุกยุคทุกสมัย ทุกข์ ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกายเช่นความเจ็บป่วย ความแก่ชรา ความตาย หรือความทุกข์ทางใจเช่นความผิดหวัง การสูญเสีย ความไม่สมหวังในชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่ารวยหรือจน มีอำนาจหรือไม่มี ไม่มีใครสามารถหลีกหนีจากความทุกข์ไปได้ สมุทัย ต้นเหตุของความทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์เกิดจากตัณหา หรือความอยาก ไม่ว่าจะเป็นอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรือแม้แต่ความอยากไม่ให้เกิด เมื่อความอยากเหล่านี้ไม่ได้รับการตอบสนอง ใจก็จะเกิดความทุกข์ก่อ สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยการแข่งขัน ทุกคนต่างดิ้นรน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ แต่กลับพบว่าความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน และเกิดทุกข์ใหม่ตามมา วัฏจักรแห่งความอยากนี้เป็นสาเหตุหลักของปัญหาในชีวิต นิโรธ การดับทุกข์ได้จริง พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ความทุกข์สามารถดับได้ โดยการดับตัณหา เมื่อเราไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ปล่อยให้ความอยากมาควบคุมจิตใจ เราจะพบกับความสงบ เปรียบเหมือนน้ำที่หยุดกระเพื่อมเมื่อไม่มีลมพัด ใจที่ไม่มีตัณหาก็เป็นใจที่สงบสุขอย่างแท้จริง มรรค ทางสายกลางเพื่อความพ้นทุกข์ การดับทุกข์ไม่ใช่เรื่องของการปฏิเสธโลก หรือการทรมานตัวเอง แต่เป็นการเดินทางสายกลางที่เรียกว่ามรรคแปด ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความหลุดพ้น สอง มรรคแปด ทางแห่งปัญญาและความสงบสุข หนึ่ง ศีล หลักฐานของชีวิตที่ดีงาม สัมมาวาจา พูดจริง พูดดี พูดสร้างสรรค์ สัมมากัมมันตะ การกระทำที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพโดยสุจริต ไม่ฉ้อโกง ไม่ทำร้ายผู้อื่น สอง สมาธิ การควบคุมจิตให้นิ่งและมีพลัง สัมมาวายามะ ความเพียรพยายามทำความดี ละเว้นความชั่ว สัมมาสติ มีสติรู้ตัวในปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอดีตหรืออนาคต สัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน มีสมาธิแน่วแน่ สาม ปัญญา ความเข้าใจถูกต้องในความจริงของชีวิต สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามหลักธรรม ไม่ยึดติดผิด ห้าห้า สัมมาสังกัปปะ มีความคิดที่ดี ไม่คิดเบียดเบียนใคร สาม กฎแห่งกรรม ผลของการกระทำกำหนดชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ชีวิตของเราถูกกำหนดโดยกรรมที่เราทำ การกระทำที่ดีจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี การกระทำที่ไม่ดีจะนำไปสู่ความทุกข์ ไม่ว่าทำสิ่งใด เราต้องรับผลของสิ่งนั้น เหมือนเมล็ดที่เราหว่าน หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ดังนั้น หากต้องการชีวิตที่ดี ควรสร้างกรรมดี สี่ อนัตตา การปล่อยวางจากตัวตน หนึ่งในคำสอนที่ลึกซึ้งที่สุดของพระพุทธเจ้าคืออนัตตา หรือไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งในโลกล้วนเปลี่ยนแปลง ร่างกายและจิตใจของเราก็เปลี่ยนไปตลอดเวลา หากเรายึดติดกับสิ่งใด ก็จะเกิดทุกข์ การเข้าใจอนัตตาช่วยให้เราปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น และพบกับความสงบภายใน ห้า พรหมวิหารสี่ หลักแห่งการอยู่ร่วมกันในสังคม ในยุคที่ผู้คนต่างแข่งแย่งแข่งขัน คำสอนเรื่องพรหมวิหารสี่ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่ง หนึ่ง เมตตา มีความรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น สอง กรุณา มีความเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก สาม มุทิตา มีความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ไม่อิจฉาริษยา สี่ อุเบกขา วางใจเป็นกลาง ไม่ยึดติดกับอารมณ์หรือความลำเอียง คำสอนของพระพุทธเจ้า แสงนำทางสู่ความสุขและปัญญา พระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงศาสนา แต่เป็นปรัชญาการดำเนินชีวิตที่ช่วยให้มนุษย์เข้าใจตัวเอง เข้าใจโลก และเข้าใจความจริงของชีวิต ในสังคมที่เต็มไปด้วยปัญหา ความวุ่นวาย และความไม่แน่นอน คำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงมีคุณค่าอย่างลึกซึ้ง สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน หรือทำอาชีพอะไร หากนำหลักธรรมเหล่านี้ไปใช้ ชีวิตย่อมมีความสุขและสมดุลมากขึ้น หนึ่ง ทุกข์ในยุคปัจจุบัน และแนวทางดับทุกข์ตามพุทธวิธี ทุกวันนี้ผู้คนต่างเผชิญกับความทุกข์ในหลายรูปแบบ บางคนมีปัญหาด้านเศรษฐกิจ งานที่กดดัน หรือหนี้สิน บางคนทุกข์เพราะความสัมพันธ์ ความขัดแย้งในครอบครัว หรือความผิดหวังจากความรัก บางคนทุกข์เพราะความคาดหวังของสังคม เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น หรือกลัวความล้มเหลว ซึ่งทุกข์เหล่านี้สามารถอธิบายได้ตามหลักอริยสัจ สี่ ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรายึดติด เราทุกข์เพราะเราต้องการให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่เราหวัง เมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้น ใจก็เกิดความขัดแย้ง ความผิดหวัง และความเศร้าโศก เช่นคนที่คาดหวังความสำเร็จจากการทำงาน แต่เมื่อผิดหวัง ใจก็เกิดทุกข์ หรือคนที่รักใครสักคน แต่ไม่ได้รับความรักตอบ ใจก็เป็นทุกข์เพราะยึดติด ความอยากเป็นรากของปัญหา ตัณหาเป็นสาเหตุหลักของทุกข์ ยิ่งอยากมาก ยิ่งทุกข์มาก ยิ่งไขว่คว้า ยิ่งเหนื่อยล้า เช่นสังคมที่เน้นวัตถุนิยม ผู้คนต้องการความร่ำรวย บ้านหลังใหญ่ รถหรู และชื่อเสียง แต่เมื่อได้มาแล้ว ก็ยังไม่พอใจ อยากได้เพิ่มขึ้นอีก เพราะใจที่ถูกครอบงำด้วยตัณหาจะไม่มีวันอิ่ม การปล่อยวางเป็นทางออก พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกใจให้ปล่อยวาง ไม่ใช่การละเลยชีวิต แต่เป็นการไม่ให้ใจไปผูกติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเรามองเห็นว่าสิ่งต่างๆล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ เราก็จะเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ทั้งหมด และเมื่อเราไม่พยายามควบคุมทุกสิ่ง ใจก็จะเบาขึ้น การปฏิบัติตามมรรคแปดช่วยให้พ้นทุกข์การพัฒนาตนเองทั้งด้านศีล สมาธิ และปัญญา จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวัฏจักรของความทุกข์ การทำความดี การฝึกจิต และการใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างถูกต้อง เป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริง สอง ความเข้าใจเรื่องตัวเราของเราทำให้ใจสงบขึ้น หนึ่งในคำสอนที่ลึกซึ้งที่สุดของพระพุทธเจ้าคืออนัตตาหรือความไม่มีตัวตน หลายคนเข้าใจผิดว่าตัวเรานั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและถาวร แต่ในความเป็นจริง ตัวตนของเราเป็นเพียงการรวมกันของรูป ร่างกาย และนาม จิตใจ ความคิด อารมณ์ ซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนี้ เป็นเพียงภาพลวงตาคนเรามักยึดติดกับสิ่งต่างๆว่าเป็นของฉัน เช่นบ้านของฉัน รถของฉัน ร่างกายของฉัน หรือแม้แต่ความคิดของฉัน แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายที่เราเรียกว่าของเรา แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงธาตุสี่ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่ยืมมาใช้ชั่วคราว เมื่อหมดอายุขัยก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติ เมื่อไม่ยึดติด ใจก็เบาขึ้น การเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราจริงๆ ช่วยให้เราไม่เป็นทุกข์ เช่นหากเราไม่ยึดติดกับทรัพย์สิน เราก็จะไม่ทุกข์เมื่อสูญเสียมันไป หากเราไม่ยึดติดกับคำชม และคำวิจารณ์ เราก็จะไม่หวั่นไหวเมื่อมีคนพูดถึงเราในแง่ลบ ทุกสิ่งเป็นของโลก ไม่ใช่ของเรา พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เป็นธรรมชาติของมัน หากเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่เป็นทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่เสียใจเมื่อต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก และไม่ยึดติดกับสิ่งใดจนเกินไป สาม เมตตาและกรุณา หัวใจของสังคมที่ดี สังคมที่ดีต้องสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความรักและความเข้าใจ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบสุข หนึ่ง เมตตาการมีความรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น ไม่เบียดเบียนใคร สอง กรุณาการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเขาตกทุกข์ได้ยาก สาม มุทิตาการยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุข ไม่อิจฉาริษยา สี่ อุเบกขาการวางใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงด้วยรักหรือชัง ในยุคปัจจุบัน สังคมเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ผู้คนแบ่งฝักแบ่งฝ่าย มีความเกลียดชังกัน ถ้าทุกคนสามารถนำพรหมวิหารสี่ไปใช้ โลกก็จะมีแต่ความสงบสุข คนจะไม่ทำร้ายกันเพราะความโลภหรือความโกรธ แต่จะช่วยเหลือกันด้วยเมตตาและกรุณา สี่ การใช้ชีวิตให้มีความสุข ตามแนวทางพระพุทธเจ้า หนึ่ง อยู่กับปัจจุบัน ไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต สอง ปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สาม ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน สี่ ฝึกสมาธิและสติในชีวิตประจำวัน ห้า เข้าใจธรรมชาติของชีวิต และไม่ยึดติดกับสิ่งชั่วคราว คำสอนของพระพุทธเจ้า ปรัชญาแห่งปัญญาและความสุขที่แท้จริง ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ผู้คนต่างถูกกระแสของความโลภ ความกลัว และความไม่แน่นอนพัดพาไป เราทุกคนต่างแสวงหาความสุข แต่ทำไมหลายคนกลับพบกับความทุกข์มากขึ้น สังคมปัจจุบันเต็มไปด้วยการแข่งขัน ความเครียด และปัญหาที่ดูเหมือนไม่มีทางออก ในสถานการณ์เช่นนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนแสงนำทาง ช่วยให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต และพบกับหนทางที่นำไปสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง หนึ่ง ความทุกข์ในสังคม และรากเหง้าของปัญหา ความทุกข์เกิดจากอะไร ทุกวันนี้ผู้คนต้องเผชิญกับปัญหามากมาย บางคนมีปัญหาด้านการเงิน ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัว บางคนทุกข์เพราะความรัก ต้องพบกับการทรยศหักหลัง หรือผิดหวังจากคนที่เคยไว้ใจ บางคนทุกข์เพราะสุขภาพ โรคร้าย หรือแม้แต่ความแก่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามคือ ทำไมชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์เช่นนี้ และเราจะหลุดพ้นจากมันได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์เกิดจากตัณหา หรือความอยาก ซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ใจเราไม่เคยสงบ ตัณหามีสามรูปแบบหลัก ได้แก่ กามตัณหาความอยากได้ อยากมี อยากเป็น เช่นอยากรวย อยากสวย อยากได้ความรัก อยากมีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่น ภวตัณหาความอยากเป็นในสิ่งที่เราไม่มี เช่นอยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นที่ยอมรับ อยากเป็นที่รักของทุกคน วิภวตัณหาความอยากไม่ให้สิ่งที่เราไม่ชอบเกิดขึ้น เช่นไม่อยากแก่ ไม่อยากล้มเหลว ไม่อยากถูกทอดทิ้ง เมื่อตัณหาไม่ได้รับการตอบสนอง ใจก็เกิดทุกข์ คนที่อยากรวยแต่ไม่สามารถหาเงินได้ตามที่หวัง ก็เกิดความเครียด คนที่อยากได้ความรักแต่ถูกปฏิเสธ ก็เกิดความเสียใจ เมื่อทุกข์เกิดขึ้น คนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีดับทุกข์ แต่กลับจมอยู่กับมัน ทำให้เกิดวัฏจักรแห่งความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทางออกจากความทุกข์มรรคแปดเป็นทางรอดที่แท้จริง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าทุกข์สามารถดับได้ ไม่ใช่โดยการหนีปัญหา แต่โดยการเดินตามหนทางที่ถูกต้อง ซึ่งเรียกว่ามรรค แปด หนึ่ง สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้อง เข้าใจความจริงของชีวิต สอง สัมมาสังกัปปะคิดถูกต้อง ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง สาม สัมมาวาจาพูดถูกต้อง ไม่โกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ สี่ สัมมากัมมันตะกระทำถูกต้อง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดทางเพศ ห้า สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพถูกต้อง ไม่โกง ไม่ค้าของผิดศีลธรรม หก สัมมาวายามะพยายามทำความดี ละเว้นความชั่ว เจ็ด สัมมาสติมีสติ รู้ตัวในทุกขณะ แปด สัมมาสมาธิมีสมาธิ จิตแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน มรรคแปดไม่ใช่เพียงแนวคิด แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้ ถ้าเรารู้จักควบคุมความคิด ควบคุมคำพูด และควบคุมการกระทำของตัวเอง ให้เป็นไปในทางที่ดี ความทุกข์ในใจก็จะลดลง สอง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความจริงที่เราต้องเข้าใจ ในสังคมปัจจุบัน ผู้คนมักยึดกับสิ่งต่างๆมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เงินทอง ความรัก หรือแม้แต่ความรู้สึกของตัวเอง แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นไตรลักษณ์ หนึ่ง อนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร ชื่อเสียงสามารถเลือนหาย ความรักสามารถจืดจาง ทรัพย์สินสามารถสูญหาย สอง ทุกขังเมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เราก็เป็นทุกข์ เช่นคนที่กลัวความแก่ กลัวการสูญเสีย หรือกลัวการเปลี่ยนแปลง สาม อนัตตาไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนที่แท้จริง ตัวเราก็เป็นเพียงการรวมกันของกายและใจที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากเราเข้าใจไตรลักษณ์ เราจะไม่เป็นทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ไม่ว่าเราจะสูญเสียสิ่งที่รัก ถูกหักหลัง หรือเผชิญกับความล้มเหลว เราจะสามารถปล่อยวางและเดินหน้าต่อไปได้ สาม พรหมวิหารสี่ กุญแจสู่สังคมที่สงบสุข นอกจากการดูแลตนเอง พระพุทธเจ้าสอนให้เราดำรงชีวิตด้วยความเมตตาต่อผู้อื่น ซึ่งเรียกว่าพรหมวิหาร สี่ หนึ่ง เมตตา มีความรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น สอง กรุณา มีความสงสาร อยากช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก สาม มุทิตายินดีในความสำเร็จของผู้อื่น ไม่อิจฉาริษยา สี่ อุเบกขา มีใจเป็นกลาง ไม่เอนเอียงด้วยอคติ ในยุคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หากทุกคนสามารถฝึกตนเอง ให้มีพรหมวิหารสี่ โลกก็จะสงบสุขมากขึ้น เพราะจะไม่มีใครเบียดเบียนกัน ทุกคนจะช่วยเหลือกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข คำสอนของพระพุทธเจ้า เส้นทางสู่ปัญญาและความสุขอันแท้จริง ในสังคมปัจจุบัน ผู้คนต่างแสวงหาสุขจากสิ่งรอบตัว บางคนหวังว่าความมั่งคั่งจะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ บางคนเชื่อว่าความรักจะเติมเต็มหัวใจ บางคนแสวงหาชื่อเสียงและการยอมรับจากสังคม แต่เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมา ทำไมความสุขกลับอยู่ได้ไม่นาน และทำไมเรายังคงรู้สึกว่างเปล่า คำสอนของพระพุทธเจ้าสามารถช่วยให้เราเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ใจของเราเอง หนึ่ง กรรมและการรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง กรรมคืออะไร และเราสามารถเปลี่ยนแปลงกรรมได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าสอนว่า กรรม หมายถึงการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย วาจา หรือใจ ทุกการกระทำของเราส่งผลต่อชีวิตของเราเอง หากทำกรรมดี ผลดีย่อมเกิดขึ้น หากทำกรรมชั่ว ผลร้ายย่อมตามมา กรรมดีเช่นการให้ทาน การพูดคำจริง การช่วยเหลือผู้อื่น กรรมชั่วเช่นการโกหก การเบียดเบียนผู้อื่น การหลอกลวง บางคนเชื่อว่ากรรมเก่ากำหนดชีวิตเรา แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า เราเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ด้วยกรรมใหม่ที่เราสร้างในปัจจุบัน แม้ว่าเราจะเคยทำผิดพลาด แต่ถ้าเราหันมาทำความดี อนาคตก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทำอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้นด้วยกรรมดี หากเราต้องการให้ชีวิตดีขึ้น เราต้องสร้างกรรมดีให้มากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสามวิธีสำคัญในการสร้างกรรมดี หนึ่ง ให้ทานฝึกการให้ ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ใจเป็นสุข สอง รักษาศีลงดเว้นจากการทำชั่ว ควบคุมตนเองไม่ให้ทำร้ายผู้อื่น สาม เจริญภาวนาฝึกสติและสมาธิ ทำให้จิตใจสงบและมีปัญญา สอง สติและการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา ทำไมสติจึงสำคัญในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวัน หลายครั้งเราเผลอทำผิดพลาดเพราะขาดสติ เช่นพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดเพราะโกรธ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพราะความอยาก หรือทำร้ายความรู้สึกของคนรอบข้างโดยไม่ตั้งใจ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติ หรือความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้ใจไหลไปตามอารมณ์หรือสิ่งเร้าภายนอก เช่น กินข้าวก็รู้ตัวว่ากำลังกิน เดินก็รู้ตัวว่ากำลังเดิน พูดก็รู้ตัวว่ากำลังพูด หากเรามีสติ เราจะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น ทำให้ชีวิตมีความสงบและลดความผิดพลาด การมองชีวิตด้วยปัญญาและการแก้ปัญหาด้วยใจที่สงบ หลายครั้งเมื่อเราเจอปัญหา เรามักใช้ อารมณ์ แก้ปัญหาแทนที่จะใช้ ปัญญา เช่นหากถูกต่อว่า เราโกรธและโต้กลับทันที โดยไม่คิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา พระพุทธเจ้าสอนว่าก่อนที่เราจะตอบสนองต่อสิ่งใด เราต้องหยุดคิด และใช้ปัญญาพิจารณาก่อน เมื่อเราฝึกฝนสิ่งนี้ เราจะรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ สาม ความสุขที่แท้จริงมาจากอะไร ความสุขจากวัตถุและความสุขจากใจที่สงบ คนส่วนใหญ่มองว่าความสุขมาจากการได้ เช่นการได้เงิน การมีรถหรู การได้งานดี การมีคนรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ความสุขเหล่านี้เป็นเพียงความสุขชั่วคราว พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสุขที่แท้จริงมาจากใจที่สงบ ไม่ใช่จากการได้สิ่งภายนอก ความสุขที่ยั่งยืนคือการที่เราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด แต่สามารถพอใจในสิ่งที่เรามี ถ้าเรามีเงิน เราก็ใช้มันอย่างมีปัญญา ถ้าเรามีความรัก เราก็รักโดยไม่ยึดติด ถ้าเรามีอำนาจ เราก็ใช้อำนาจนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น วิธีสร้างความสุขจากภายใน หนึ่ง ฝึกสติและสมาธิทำให้ใจสงบ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรอบตัว สอง ฝึกปล่อยวางไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว สาม ฝึกตัญญูรู้คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี เมื่อเราสามารถสร้างความสุขจากภายใน เราจะไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสุขภายนอกอีกต่อไป สรุป นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตจริง หนึ่ง ความทุกข์เกิดจากความอยาก หากเราเข้าใจและลดความอยาก ใจก็จะสงบ สอง กรรมเป็นสิ่งที่เราสร้างเอง และเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ด้วยการสร้างกรรมดี สาม สติช่วยให้เรารับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น ทำให้เรามีปัญญาในการดำเนินชีวิต สี่ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากใจที่สงบและรู้จักพอ หากเรานำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติ ชีวิตเราจะพบกับความสุขที่แท้จริง สังคมก็จะสงบสุขมากขึ้น และเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย